สวัสดีครับ ผมดร. Nadharatch Ounlert และขอต้อนรับเข้าสู่การบัญชีและภาษีเบื้องต้นสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งเนื้อหาใน episode นี้เนี่ยผมก็ได้ดัดแปลงมาจาก บทความที่เขียนโดยอาจารย์ถนอมเกียรติเอมนะครับในหัวข้อ Simplify Accounting and Tax สำหรับผู้ประกอบการ ซึ่งตีพิมพ์อยู่ในวารสารที่ชื่อว่าเอกสารภาษีอากร ฉบับเดือนธันวาคมปี 2567 นั่นเองนะครับ สำหรับใน episode นี้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันถึง 3 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือหัวข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นหลักพื้นฐานของบัญชีธุรกิจ หัวข้อที่ 2 ก็จะเป็นความสำคัญของงบการเงิน และวิธีอ่านงบการเงินนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลเบื้องต้นนะครับ การเป็นผู้ประกอบการเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้ประกอบการมีความประสงค์ที่จะดำเนินกิจการให้เติบโตแล้วก็ก้าวหน้านะครับ ดังนั้นการตระหนักรู้ถึงความเป็นไปของกิจการจึงมีความสำคัญมากๆเลย หลักการขั้นพื้นฐานที่ผู้ประกอบการควรให้ความสำคัญนั่นก็คือ การบัญชีแล้วก็เรื่องของภาษีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู topic 1 กันเลยนะครับ นั่นก็คือหลักพื้นฐานของบัญชีธุรกิจนะครับ ในการทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีกิจกรรมทางธุรกิจต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการระดมเงินทุน การซื้อของนะครับ การขายของ การชำระเงิน การบริหารจัดการสินค้าคงเหลือนะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ นานาเหล่านี้เนี่ยก็จะมีระบบบัญชีนะครับ ที่จะมาช่วย ให้กับผู้ประกอบการเนี่ยได้เข้าใจว่ากิจการของเราเนี่ยมีความเป็นไปยังไงนะครับ ซึ่ง จะสะท้อนลงไปในรายงานทางการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยให้นิยามของการบัญชีแบบง่ายๆนะครับ ว่าการบัญชีเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการคำนวณเป็นหลักในการอธิบายความเป็นไปของกิจการนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามารู้จักสมการบัญชีกันนะครับ ในสมการบัญชีเนี่ย มีตัวแปรอยู่ด้วยกันเนี่ย3ตัวนะครับ นั่นก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของนะครับ สำหรับสินทรัพย์เนี่ยความหมายของเขาง่ายๆ ก็คือว่าเป็นทรัพยากรทางเศรษฐกิจที่กิจการมีสิทธิ์ควบคุมใช้สอย แล้วก็หาประโยชน์ให้กับกิจการนั่นเองนะครับ หรือ เราจะเข้าใจอย่างง่ายๆว่าก็เป็นอะไรที่กิจการใช้ในการดำเนินงานนะครับ สำหรับหนี้สินเนี่ย ความหมายของเขาก็คือว่าเป็นภาระผูกพันที่กิจการต้องจ่ายชำระคืนนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆนั่นก็คือเป็นเงินคนอื่นนั่นเองนะครับ ในส่วนของเจ้าของเนี่ยก็จะเป็นเงินลงทุนของเจ้าของเอง แล้วก็รวมถึงผลการดำเนินงานสะสมของกิจการนะครับ หรือว่าภาษาง่ายๆเนี่ยเราเข้าใจง่ายๆว่าส่วนของเจ้าของเนี่ยก็คือเงินของเจ้าของนั่นเองนะครับ อีกสมการหนึ่งนั่นก็คือสมการกำไรขาดทุนนะครับ ซึ่งก็เท่ากับรายได้หักกับค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับ กำไรขาดทุนเนี่ยก็จะเป็นผลต่างระหว่างรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับ รายได้เนี่ยความหมายของเขาง่ายๆนั่นก็คือว่าเป็นผลตอบแทนที่กิจการได้รับนะครับ ซึ่งก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันนั่นก็คือรายได้หลัก ซึ่งก็จะมาจากรายได้จากการขายหรือว่า เป็นรายได้จากการให้บริการของกิจการนะครับ ในกรณีที่กิจการเป็นกิจการที่ให้บริการนะครับ แล้วก็รายได้อื่นเช่นดอกเบี้ยเงินฝากเป็นต้นนะครับ ทีนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะหมายถึงต้นทุนต่างๆในการดำเนินงาน ซึ่งก็จะมี 2 ส่วนหลักๆอยู่ด้วยกันนั่นก็คือต้นทุนหลักที่มาจากสินค้าที่ขายไป หรือว่าเป็นต้นทุน การบริการที่ทำให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยสำหรับกิจการนั่นก็คือค่าใช้จ่ายในการขายแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบริหารนั่นเองนะครับ ทีนี้ topic ถัดมานะครับ เรามาดูความสำคัญของงบการเงิน แล้วก็วิธีอ่านงบการเงินกันนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับว่า กิจกรรมต่างๆนานาเนี่ย ทางธุรกิจเนี่ย จะถูกรวบรวมนะครับแล้วก็แสดงเอาไว้ในรายงานทางการเงิน ดังนั้นรายงานทางการเงินเนี่ยก็จะหมายถึงรายงานที่แสดงถึงฐานะทางการเงิน แล้วก็ผลการดำเนินงานของกิจการนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้จะขอกล่าวถึง 2 งบการเงินด้วยกันนะครับนั่นก็คืองบฐานะการเงิน แล้วก็งบกำไรขาดทุน สำหรับงบฐานะการเงินเนี่ย เป็นรายงานที่แสดงถึงฐานะของกิจการว่ากิจการเนี่ยใช้แหล่งเงินจากหนี้สิน แล้วก็ส่วนของเจ้าของเนี่ยเป็นสัดส่วนอย่างไรนะครับณวันที่รายงาน แล้วก็สิ่งที่รายงานนั่นก็คือสมการบัญชีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของ งบกำไรขาดทุนเนี่ยจะเป็นรายงานที่แสดงถึงผลการดำเนินงานของกิจการว่ากิจการเนี่ยมีกำไรหรือขาดทุนสำหรับรอบระยะเวลาที่รายงานนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือสมการกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับ ผลการดำเนินงานเนี่ยจะทำให้ส่วนของเจ้าของเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป กำไรเนี่ยจะทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น ส่วนขาดทุนเนี่ยก็เกิดผลในทางตรงกันข้ามนะครับนั่นก็คือจะไปลดในส่วนของเจ้าของนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูงบกำไรขาดทุนกันนะครับ งบกำไรขาดทุนเนี่ย ส่วนหลักๆเนี่ยก็จะประกอบด้วยรายได้หักกับค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วงบกำไรขาดทุนเนี่ยจะเป็นการรายงานสำหรับรอบระยะเวลา ซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2500 x3 นั่นเองนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรายได้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็จะมีรายได้จากการขายแล้วก็รายได้อื่นนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่าย ซึ่งก็ประกอบไปด้วยต้นทุนขาย ต้นทุนขายในที่นี้ก็คือต้นทุนของสินค้าที่ขายไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในการขาย แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบริหาร พอเอา2ส่วนนี้ลบกันนะครับ ก็จะได้กำไรหรือขาดทุนก่อนต้นทุนทางการเงิน และค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้นั่นเองนะครับ พอเราหักต้นทุนทางการเงิน เราก็จะได้กำไรหรือว่าขาดทุนก่อนค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้นะครับ แล้วพอเราหักค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ เราก็จะได้กำไรหรือขาดทุนสุทธินั่นเองนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย เราสมมุตินะครับว่าเรามีขาดทุนนะครับก่อนค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ แล้วก็เราไม่มีหลังจากการปรับปรุงแล้วเนี่ยเราไม่มีค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีขาดทุนสุทธิอยู่ 19,960 บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้ โดยปกติแล้วเนี่ย งบการเงินเนี่ยจะแสดงโดยมี ผลการดำเนินงานของรอบระยะเวลาก่อนมาเปรียบเทียบงบการเงินลักษณะนี้เนี่ยจะเรียกว่างบการเงินเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขของปี 2500 x 2 มาเปรียบเทียบด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะ วิเคราะห์ งบกำไรขาดทุนของเราแบบง่ายๆได้นะครับ อย่างเช่น จะเห็นได้ว่ารายได้จากการขายเนี่ยของปีนี้เนี่ยลดลงจากปีที่แล้วนะครับถึง 55% เลยนะครับ ทีนี้ต้นทุนขายเองเนี่ยก็ลดลง 50% นะครับ แล้วก็ พอเรามีเอาต้นทุนขายนะครับไปเปรียบเทียบกับรายได้จากการขายเนี่ยก็จะเป็นที่น่าสังเกตว่าต้นทุนขายเนี่ยเป็นประมาณ 88% ของรายได้จากการขาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้การวิเคราะห์อีก อันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ปีที่แล้วเนี่ย ปี 2500 x 2 เนี่ย บริษัทมีกำไรนะครับ แต่ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยมีขาดทุนนะครับ ในปี 2500 x 3 เนี่ยมีขาดทุน นั่นก็เท่ากับว่า บริษัทเนี่ยมีกำไรลดลงไปถึง 140% ด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูงบฐานะการเงินกันนะครับ ซึ่งงบฐานะการเงินเนี่ย ก็เป็นการสรุปรวม สมการบัญชี นั่นก็คือฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นสินทรัพย์นะครับ แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นผลรวมของหนี้สิน แล้วก็ส่วนของเจ้าของนั่นเองนะครับ ซึ่งการรายงานในงบฐานะการเงินเนี่ยจะเป็นการรายงานณ วันที่ สิ้นรอบระยะเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีก็จะเป็นการรายงานณวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2500 x 3 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของสินทรัพย์นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญ 2 ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกเนี่ยก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ ซึ่งสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยก็จะเป็นสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ภายใน 1 ปีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ซึ่งก็จะเป็นสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินสดโดยใช้เวลามากกว่า 1 ปีนั่นเองนะครับ ทั้งฝั่ง หนี้สินก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็มี 2 ส่วนหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นหนี้สินหมุนเวียน ซึ่งก็จะเป็นหนี้สินที่กิจการต้องจ่ายชำระภายใน 1 ปีนะครับ แล้วก็หนี้สินไม่หมุนเวียนก็คือหนี้สินที่มีกำหนดจ่ายชำระมากกว่า 1 ปีนั่นเองนะครับ ในส่วนของเจ้าของเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเงินทุนที่เจ้าของได้ลงไปนะครับสำหรับกิจการนี้ แล้วก็กำไรหรือว่าขาดทุนสะสมก็จะสรุปรวมเข้ามาในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ การวิเคราะห์อย่างง่ายๆสำหรับงบฐานะการเงินเนี่ยอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยเราเอาสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับเปรียบเทียบกันกับหนี้สินหมุนเวียนก็จะเห็นว่าสำหรับกิจการนี้นะครับ มีสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยมากกว่าหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงสภาพคล่องที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ในฝั่งของหนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของเนี่ยพอเราเอาหนี้สินมาเปรียบเทียบกับส่วนของเจ้าของก็จะเห็นว่าส่วนของเจ้าของเนี่ย มีมากกว่า ส่วนของหนี้สินนั่นเองนะครับ ทีนี้ เราเปรียบเทียบกำไรขาดทุนสะสมของปีนี้กับปีที่แล้วก็จะเห็นว่าลดลงไป 19,960 นะครับซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจาก ปีนี้เนี่ยเรามีขาดทุน อยู่ 19,000 กับ 960 นั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่า ในงบกำไรขาดทุนเนี่ยเราจะสรุปผลการดำเนินงานนะครับแล้วก็ เอาไปรวมเอาไว้ในส่วนของเจ้าของนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลแบบง่ายๆกันนะครับ กิจการนะครับที่เป็นบริษัทจำกัดนะครับหรือว่าเป็นนิติบุคคลนะครับในรูปแบบอื่นด้วยเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้อง ยื่น แบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ แบบภงด51เนี่ยจะ ใช้ยื่นในกรณีที่ชำระภาษีครึ่งปีนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการยื่นนี่ก็คือภายใน2เดือนนับจากวันครบ6เดือนของรอบระยะเวลาบัญชีนะครับ ทีนี้ พอสิ้นปีปุ๊บเนี่ยกิจการก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการแบบภงด50นะครับซึ่งจะเป็นการชำระภาษีประจำปีแล้วก็จะต้องยื่นภายใน150วันนับจากวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีนั่นเองนะครับ หลักการขั้นพื้นฐานในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยจะมีอยู่ว่าการ บันทึกรายได้และค่าใช้จ่ายทางบัญชีเนี่ยจะมีความแตกต่างจากทางด้านภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้ในทางบัญชีนะครับซึ่งบันทึกตามหลักการบัญชีตามหลักการที่มาตรฐานการบัญชีได้กำหนดไว้จะต้องได้รับการปรับปรุงให้เป็นรายได้ทางภาษีนะครับเพื่อให้ตรงกับ ประมวลรัษฎากรนั่นเองนะครับค่าใช้จ่ายก็เช่นเดียวกันครับก็ต้องมีการปรับปรุง จากค่าใช้จ่ายทางบัญชีนะครับให้เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ากำไรหรือว่าขาดทุนทางบัญชีเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับกำไรหรือว่าขาดทุนทางภาษีนั่นเองนะครับ ทีนี้ พอเราได้กำไรทางภาษีแล้วเนี่ยเราก็ไปคูณกับอัตราภาษีนั่นเองนะครับอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลปัจจุบันอยู่ที่ 20% นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่เป็นธุรกิจที่เข้าข่ายอยู่ในกลุ่มของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME นะครับ ที่เข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้ก็จะได้รับสิทธิ พิเศษ ทางด้านอัตราภาษีด้วยนะครับ เงื่อนไขอันนั้นก็คือว่าเป็นกิจการที่มีทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วไม่เกิน 5 ล้านบาท และมีรายได้รวมทางภาษีไม่เกิน 30 ล้านบาทนั่นเองนะครับ ทีนี้อัตราภาษีเนี่ยถ้าเกิดว่ามีกำไรสุทธิทางภาษี ตั้งแต่ไม่เกิน 300,000 นะครับ อันนี้ก็จะได้รับยกเว้นภาษีไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกำไรสุทธิทางภาษีตั้งแต่ 301,000 บาทจนถึง 3 ล้านบาท อัตราภาษีพิเศษที่ได้เนี่ยก็คือ 15% นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีกำไรสุทธิทางภาษีเกิน 3 ล้านบาทนะครับ ก็ใช้อัตราภาษี 20% นั่นเองนะครับ พอเราได้อัตราภาษีแล้วเราก็เอาไปคูณกับกำไรทางภาษี ก็จะได้ค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้นั่นเองนะครับ ในกรณีที่มีขาดทุนก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ในกรณีนี้นะครับ พอเราได้ค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้แล้วนะครับ เราก็เอาค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้อันนี้เนี่ยไปหักออกจากกำไร หรือว่าขาดทุนทางบัญชีนะครับ เราก็จะได้กำไรหรือว่าขาดทุนสุทธิใน งบกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับ รายการปรับปรุงทางภาษีเนี่ยมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกเนี่ยก็คือรายได้ที่ให้ถือเป็นรายได้ทางภาษี ตัวอย่างเช่นนะครับ รายได้ที่เจ้าพนักงานประเมินเพิ่มนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ย ทางบัญชีเนี่ยไม่ได้บันทึกเอาไว้นะครับ แต่ว่าในทางภาษีเนี่ยจะต้องถือเป็นรายได้ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ประเภทที่2นะครับ รายการประเภทที่2นั่นคือค่าใช้จ่ายต้องห้ามทางภาษีนะครับ ซึ่ง กรณีนี้เนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายที่ทางบัญชีเนี่ยต้องบันทึก แต่ว่าในทางภาษีเนี่ยไม่สามารถเอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้นะครับ อย่างเช่นค่าใช้จ่ายที่พิสูจน์ผู้รับไม่ได้นั่นเองนะครับ ประเภทที่3นะครับจะเป็นรายได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีนะครับ ซึ่งกิจการมีรายได้เนี่ยก็ต้องบันทึกลงไปทางบัญชีนะครับ แต่ว่า ทางภาษีเนี่ยยกเว้นภาษีให้นะครับ อย่างเช่นเงินปันผลบางประเภทที่ได้รับยกเว้นภาษีนะครับ แล้วก็รายการปรับปรุงประเภทที่4นั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่หักเพิ่มได้ทางภาษีนะครับ นั่นก็คือว่า กิจการเนี่ยมีค่าใช้จ่าย บางอย่างนะครับที่บันทึกลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าทางภาษีเนี่ย ให้หักเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งตัวอย่างก็จะเป็นอย่างเช่น เงินบริจาคให้องค์กรตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนดนะครับ หรือว่าการส่งพนักงานไปอบรมนะครับ แล้วก็การจ้างงานผู้สูงอายุเป็นต้นนะครับ ซึ่งทางภาษีเนี่ยอนุญาตให้หักเป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีได้มากกว่าค่าใช้จ่ายที่บันทึกจริงทางบัญชีนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ episode นี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ